วันนี้เราเรามาคุยเรื่องของการเก็บพระที่รู้ เก็บพระที่เราดูเป็น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเก็บพระเนี่ย หลายๆคนก็คิดว่ามัน มันจะทำให้เราเนี่ยรวย ทำให้เราขายได้แพงๆ แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าคุณเก็บในสิ่งที่คุณไม่รู้คุณดูไม่เป็นเนี่ย คุณก็ต้องวิ่งไปหาคนนู้นคนนี้ใช่ไหมเออวิ่งไปส่งตรวจส่งประกวดอะไรเนี่ย แล้วแล้วมันก็ทำให้อะไร มันก็ทำให้เรา เราไม่มั่นใจ บางคนบอกมั่นใจนะ ส่งประกวดได้รางวัล ส่งประกวดได้ถ้วยได้อะไร แต่ความจริงนะ ในในประสบการณ์ที่ที่ผมไป ไปส่งประกวดพระมาเนี่ย มันมีหลายองค์กรที่ตั้งขึ้นมาแล้วไม่มี คุณภาพ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เขา <coughs> เขาเขาตั้งธงไว้ว่าพระที่ส่งประกวดเนี่ยต้องรับเข้าเยอะๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น จะแท้จะเท็จยังไงเนี่ยเขาไม่ได้สนใจ เพราะว่าแค่ส่งประกวดให้งานมันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การไปออกใบเซอร์ พอเราได้พระมาองค์หนึ่งแล้วเราก็ไปออกใบเซอร์ใช่ไหมเออพอได้พอออกใบเซอร์ได้แล้วโอ้โหเราก็เอาไปขายพร้อมใบเซอร์ แต่ เพื่อนๆเคยเห็นไหมว่า เวลา เน็ตไอดอลเซียนพระต่างๆเนี่ยนะหอบเงินเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไปเช่าพระเนี่ย เขาเขาไปเช่าพระที่มีใบเซอร์ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมคือบรรดาเซียนต่างๆเนี่ยที่ออกไปเช่าทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย เขาก็ไม่ได้ เช่าหาพระที่มีใบเซอร์ ใช่ไหมคุณคุณคุณเคยเห็นใช่ไหม เออทำไมพระที่เซียนไปเช่ามาทำไมมันไม่เห็นมีใบเซอร์ล่ะ แล้ว ไอ้ใบเซอร์มันมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมเพราะเซียนส่วนใหญ่เขารู้อะว่า ถ้าพระที่มีใบเซอร์เนี่ยนะราคามันก็จะจะอะไรจะแพงเจ้าของพระนี่จะเปิดพระแพงนะแต่ทีนี้ เขาก็เลือกเอาพระที่ไม่มีใบเซอร์ใช่ไหมแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใบเซอร์มันเป็นเพียง เป็นเพียงอะไรภาพลวงตาที่หลอกคุณอะตราบใดถ้าถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณอิงว่าใบเซอร์มันแท้แท้ใช่ไหมแต่ว่าพระมันไม่แท้ล่ะ เมื่อเทียบกับความเป็นจริงอะ คุณคุณก็ไม่สามารถที่จะไป ทำอะไรได้เลยอะ กับใบเซอร์ที่มันไม่แท้แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณดูเองเป็นใช่ไหมดูแล้วเข้าใจ ใบเซอร์มันไม่มีความหมายเลยจริงๆสมัยก่อนเราก็ ไม่ได้สนใจเรื่องใบเซอร์นะเรามาสนใจเรื่องใบเซอร์ก็เพราะว่าเรา เชื่อว่า มีใบเซอร์แล้วอ่ะมันจะทำให้พระขายง่าย แต่ความจริงแล้วถ้ามีใบเซอร์เนี่ย พระมันขายง่ายจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับวันนี้ เราต้องมาคิดทบทวนคิดทบทวนว่า ทำไมว่าเราไม่เอาพระที่อยู่ใกล้บ้านเราล่ะ ใช่ไหมเก็บพระที่เรารู้จักเก็บพระที่เราดูเป็นนะพระที่เราดูไม่เป็นเราก็ต้องศึกษาต้องต้องค้นต้องหาข้อมูลเขาใช่ไหมอย่างที่เรียนให้ทราบว่าการที่มีพระแค่องค์เดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เรา เป็นผู้เชี่ยวชาญได้ดังนั้นถ้าเราเนี่ยจะเก็บพระอย่างน้อยต้องมี ห้าถึงสิบ องค์นะครับแล้วมาศึกษาศึกษาอะไรศึกษาเนื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยมันเหมือนกับคุณ คุณปั้น ปั้นดินน้ำมันอะ ดินน้ำมันก้อนหนึ่งเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่า มันคือสารตั้งต้นแต่คุณจะปั้นดินน้ำมันให้มันเป็นรูปอะไรอะใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็คือดินน้ำมันใช่ไหมครับเมื่อคุณรู้ว่า มวลสารหลักอ่ะมันคือดินน้ำมันเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเลยว่าพิมพ์มันจะเป็นอย่างไรไม่ต้องไปดูหรอกว่าตำหนิมันเป็นอะไรตราบใดที่คุณดูว่ามันเป็นดินน้ำมันได้ก็เช่นเดียวกับว่าพระสมเด็จสูตรวัดระฆังที่ที่เรากำลังศึกษาเรากำลังสับสนกันอยู่เพราะว่าต่างคนต่าง นำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันใช่ใช่ไหมครับคือเราส่งพระประกวด พระประกวดได้ใบ นะใบใบได้ติดรางวัลมาเราก็คิดว่ามันแท้ แต่ พอเรามาดูกับองค์อื่นๆล่ะมันเอ๊ะทำไมมันเนื้อมันต่างกันใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้อย่างคือเราเราเรียนรู้กันมาโดยที่ว่า อาศัยดูหนังสือ อาศัย คำบอกเล่า อาศัยเชื่อในใบเซอร์เชื่อใน ใน ในสิ่งที่เราเนี่ยเองก็ยังไม่รู้ แต่เราเชื่อเหมือนเราเชื่อว่าเอ่อบ้านนี้ผีดุใช่ไหมครับแต่เราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับก็ก็เช่นกันอย่างวันนี้เนี่ยที่ที่เราจะมาคุยกันก็คือว่า สูตรพระของวัดระฆังใช่ไหมสูตรพระวัดระฆังเนี่ย เพื่อนๆก็ยังยังคง ยังคงอะไรยังคงติดอยู่กับว่ามันต้องเป็นพิมพ์นู้นพิมพ์นี้นะมันถึงจะแพงอย่างวัดที่ เจอที่บางขุนพรหมเนี่ยนะเขาบอกว่า เจออยู่แค่สี่พิมพ์ใช่ไหมครับมีการนำออกมาจากเจดีย์เพียงแค่ สองพัน องค์เท่านั้น แล้วเราก็ก็ยึดติดอยู่กับไอ้ไอ้บทความไอ้ไอ้นั่นมาแต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นไปได้หรือว่าในกุเจดีย์เนี่ยจะมีพระแค่ สองพัน องค์ ใช่ไหมครับ นะแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราลองหลับตานึกถึงนะว่าสภาพในเจดีย์เจดีย์เนี่ยเขาก่อขึ้นมาเป็นชั้นแล้วแล้วมันจะมีไอเจดีย์รูประฆังใช่ไหมมันจะมีช่วงที่มันโป่งใช่ไหมครับอ่า ลักษณะมันจะแบบนี้ใช่ไหมทรงของเจดีย์เนี่ยใช่ไหมมียอดสูงยาวมานะแล้วก็มีโป่งตรงเนี้ยแล้วบริเวณรอบข้างภายในเจดีย์เนี่ยเขาก็จะเก็บพระวางซ้อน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 ไว้ใช่ไหม นิทานก็เล่าว่า มีคนนะไปเจาะแล้วก็ ใช้นะไปตกพระขึ้นมาได้ คือด้วยความเป็นจริงแล้วมันไม่สามารถจะตกได้หรอกครับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคุณหย่อนเบ็ดลงไปที่เป็นดินเหนียวเนี่ยพระเนี่ยเขาจะอยู่ขอบขอบนะและในในในห้องเจดีย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ช่อง ก็ เนาะ <laughs> เออ วันนี้ยังไงดีอ่ะเริ่ม เริ่มที่ว่าทำไมเราจะต้องเริ่มจากพระที่เรารู้จักอย่างคุณอยู่จังหวัดไหนอ่ะ คุณอยู่จังหวัดอะไรคุณก็หาพระที่อยู่จังหวัดคุณก่อนเริ่มตั้งแต่พระที่คุณรู้จักพระที่อยู่ในบ้านพระที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราไปทำบุญแล้วก็ได้มาใช่ไหมครับเอามาดูเอามาศึกษาเพราะว่าพระพวกนั้นน่ะ มันจะเป็นพระแท้ ใช่ไหมปู่ย่าตายายเราเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ไปซื้อไปไปเช่าหามาเพราะว่าหวังว่าจะเก็งว่าเก็บเอาไว้แล้วจะรวยใช่ไหมแต่ว่า จิตอันเป็นกุศลใช่ไหมครับเขาก็ไปทำบุญไปทำบุญก็ได้เป็นของที่ระลึกกลับมาใช่ไหมว่าเออเจอเกจิคณาจารย์ท่านมาท่านก็ให้พระมาใช่ไหมก็ก็เท่านั้นเองแต่ ด้วยความที่ว่า วันนี้เนี่ย มันเป็นของเก่าของโบราณของที่ คนเขาอยากได้ใช่ไหมเมื่อเล่นหาสะสมของที่มันเล่นหาสะสมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกสแตมป์เก่า แบงค์ ธนบัตรเก่าๆหรือว่าเหรียญเก่าๆเนี่ยนะมันก็มีมูลค่าทั้งนั้นนะครับคือคุณจะถามว่าเขาเล่นกันไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณ เข้าไปรู้จักวงการนักสะสมในกลุ่มนั้นมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ